ไก่น้อยสองตัว แม่เพิ่นเบาะห้าตัวนะจ้า ตายมื้อละโตมื้อละโตเพิ่นเลี้ยงลูกบ่ดีก็เลยเอามาเบิ่งเอง เบิ่งกล้องยามมื้อแลงนอนเฮียงกันเป็นตาฮักตาฮักจ้ะ ปีกเริ่มออกแล้วคือสิรอดอยู่ดอกจ้า ย่างกงโยกเยกโยกเยก อันมดดำน้อยมันหลายจ้ะ ก็เลยอั่นเอาถ้วยรองข้างใต้ใส่น้ำไว้ เบิ่งจ้ะมด มดดำ รอบก่อนพู้นเบาะตั้งหลายตัวแล้วอั่นยายเพิ่นเอาใส่กรงไว้ข้างล่างแล้วบัดทีนี้มดมดกัดตายไปหลายตัวเลยจ้ะ บัดทีนี้ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้เอา แต่ขนาดนี้ก็ยังมีไต่กรงอยู่เดะ จ้า ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า ผานกเค้าบ้านเฮาจ้า